ในอาณาจักรแห่งแสงสว่างท้องฟ้าเคยสดใสและเต็มไปด้วยดวงดาวที่ส่องประกายอย่างงดงาม แต่วันหนึ่งแสงสว่างกลับหายไปอย่างลึกลับ เจ้าหญิงลินอายุ 14 ปี ซึ่งเป็นลูกสาวของพระราชาและพระราชินี ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบ เธอสวมชุดกระโปรงยาวสีฟ้าเข้ม พร้อมผ้าคลุมไหล่สีขาว ผมยาวสีดำถูกมัดเป็นหางม้า และเธอมีดวงตาสีน้ำตาลอ่อน ที่แสดงถึงความมุ่งมั่น ในวันแรกของการเดินทาง เธอออกจากปราสาทอันหรูหรา และเดินผ่านหมู่บ้านที่เงียบสงบ ชาวบ้านต่างพากันมองด้วยความหวังและส่งกำลังใจให้เธอ ในขณะที่เธอเดินผ่านถนนสายหลัก เธอหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ และเริ่มวาดแผนที่บนสมุดเล่มเล็ก ขณะที่เจ้าหญิงลินกำลังเดินทางต่อ เธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากแม่น้ำใกล้เคียง เมื่อเธอเดินไปตามเสียง เธอพบกับเด็กชายคนหนึ่งชื่อขาว อายุ 12 ปี ที่ติดอยู่บนโขดหินกลางน้ำ เขาสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีเขียว และกางเกงขายาวสีน้ำตาลอ่อน ผมสีน้ำตาลอ่อนและมีรอยยิ้มสดใส ลินไม่ลังเลที่จะช่วยเขา โดยใช้เชือกจากกระเป๋าของเธอ หลังจากช่วยคานได้สำเร็จ เขาขอบคุณลินและเสนอที่จะเป็นเพื่อนร่วมทาง เขาบอกว่าเขารู้จักเส้นทางไปยังภูเขาแห่งแสงสว่าง ซึ่งอาจเป็นที่ที่แสงสว่างหายไป ลินและคาเดินทางเข้าสู่ป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และดอกไม้หลากสี พวกเขาพบกับนกแก้วชื่อเฟนิกซ์สีแดงสดที่สามารถพูดได้ เฟนิกซ์แนะนำตัวเองและบอกว่ามันเคยเห็นแสงสว่างที่หายไปบนยอดภูเขาแห่งแสงสว่าง ลินถามเฟนิกซ์ว่ามันสามารถช่วยนำทางได้หรือไม่ เฟนิกซ์ตอบตกลง และบินนำหน้าพวกเขาระหว่างทาง เฟนิกซ์คอยเตือนพวกเขาว่ามีอันตรายอะไรรออยู่ข้างหน้า ในตอนเย็น ลินคาและเฟนิกซ์ตั้งแคมป์บริเวณลานโล่งในป่า ลินจุดไฟโดยใช้หินและไม้แห้ง คาช่วยเตรียมอาหารจากผลไม้ที่พวกเขาเก็บมาได้ระหว่างทาง ส่วนเฟนิกซ์บินวนรอบๆ คอยระวังภัย ขณะที่พวกเขานั่งล้อมกองไฟ ลินเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรของเธอให้ฟัง คาและเฟนิกซ์ต่างรู้สึกประทับใจในความกล้าหาญของเธอ และทั้งสามคนต่างสัญญาว่าจะช่วยกันนำแสงสว่างกลับมา หลังจากเดินทางออกจากป่าใหญ่เจ้าหญิงลิน คาน และเฟนิกซ์มาถึงหุบเขาแห่งสายหมอกที่นี่เต็มไปด้วยหมอกหนาทึบที่ทำให้มองเห็นเพียงไม่กี่เมตรข้างหน้า การเดินทางในหุบเขาเป็นเรื่องยากมาก เพราะพวกเขาต้องระวังไม่ให้พลัดหลงจากกัน ขณะที่พวกเขากำลังหาทางออก ลินสังเกตเห็นแสงเล็กๆที่สะท้อนมาจากพื้นดิน เมื่อตรวจสอบใกล้ๆเธอพบว่าเป็นผลึกคริสตัลขนาดเล็กที่เปล่งแสงอ่อนๆ เฟนิกซ์แนะนำว่าผลึกนี้อาจช่วยนำทางได้ โดยใช้แสงของมันเป็นเครื่องบอกทิศทาง ลินและคานตัดสินใจเดินตามแสงของผลึกคริสตัล จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถออกจากหุบเขาได้อย่างปลอดภัย เมื่อพ้นจากหุบเขาแห่งสายหมอกแล้ว พวกเขาพบกับแม่น้ำกว้างใหญ่ที่ไม่มีสะพานข้าม ลินและคานพยายามหาวิธีข้ามแม่น้ำ แต่กระแสน้ำไหลเชี่ยวจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ เฟนิกซ์บินไปสำรวจรอบๆ และพบว่ามีเรือไม้เก่าที่ถูกทิ้งไว้ริมฝั่ง แม้ว่าเรือจะชำรุดอยู่บ้าง แต่พวกเขายังสามารถซ่อมแซมให้ใช้งานได้ ลินและคานช่วยกันเสริมความแข็งแรงของเรือโดยใช้เถาวัลย์และไม้ที่หาได้ในบริเวณนั้น หลังจากเสร็จสิ้นการซ่อมแซม ทั้งสามคนข้ามแม่น้ำอย่างปลอดภัย และมองเห็นยอดภูเขาแห่งแสงสว่างที่อยู่ไกลออกไป เมื่อมาถึงฐานของภูเขาแห่งแสงสว่าง ลิน คาและเฟนิกซ์พบว่าภูเขามีทางขึ้นที่สูงชันและเต็มไปด้วยหินแหลมคม ระหว่างทางขึ้นพวกเขายังต้องเผชิญกับลมแรงที่ทำให้การเดินทางยากลำบากมากขึ้น ขณะที่พวกเขากำลังปีนขึ้นไป ลินเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า แต่คาและเฟนิกซ์คอยให้กำลังใจเธอเสมอ คาบอกว่าเราใกล้จะถึงแล้ว เราต้องอดทน คำพูดนี้ทำให้ลินกลับมามีพลังและตั้งใจเดินทางต่อ เมื่อมาถึงยอดภูเขา พวกเขาพบกับวิหารโบราณ ที่ปกคลุมไปด้วยแสงสีทองอ่อนๆ ภายในวิหารมีคริสตัลขนาดใหญ่ที่เปล่งแสงเจิดจรัส แต่คริสตัลนี้ถูกล้อมรอบด้วยเงาร่างดำที่ดูเหมือนจะปกป้องมัน ลินตัดสินใจก้าวเข้าไปในวิหาร และพูดกับเงาร่างดำด้วยความเคารพ เธอบอกว่าเธอมาที่นี่เพื่อนำแสงสว่างกลับไปยังอาณาจักรของเธอ เงาร่างดำตอบว่า หากเธอต้องการแสงสว่าง เธอต้องแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละ ลินยอมรับเงื่อนไขและยื่นมือไปสัมผัสคริสตัล แสงสว่างจากคริสตัลเริ่มกระจายตัวและครอบคลุมทั่วทั้งภูเขา หลังจากแสงสว่างจากคริสตัลกระจายตัวลินนะคะและเฟนิกซ์รู้สึกถึงพลังอันอบอุ่นที่ไหลเวียนอยู่รอบตัว พวกเขาเริ่มเดินทางกลับลงจากภูเขาโดยมีแสงสว่างนำทางพวกเขาตลอดเส้นทาง เมื่อพวกเขากลับมาถึงอาณาจักรชาวบ้านต่างพากันออกมา ต้อนรับอย่างอบอุ่นแสงสว่างกลับมาส่องประกายในท้องฟ้าอีกครั้งทำให้อาณาจักรมีชีวิตชีวาและสวยงามเหมือนเดิม พระราชาและพระราชินีทรงยินดีกับความสำเร็จของลิน พวกเขาจัดงานเฉลิมฉลองใหญ่เพื่อขอบคุณลินคาและเฟนิกซ์ที่ช่วยนำแสงสว่างกลับมาสู่อาณาจักร ลินยิ้มอย่างภาคภูมิใจ และขอบคุณคานกับเฟนิกซ์ที่ช่วยเหลือเธอตลอดการเดินทาง เธอเรียนรู้ว่าความกล้าหาญและการทำงานร่วมกัน เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างสำเร็จได้